โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะ เล่นไปซื้อ bet เท่าไหร่ดีล่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ buy bonus นะคะ กันที่ bet สี่ร้อยห้าสิบ บาทกันไปเลยนะคะ รอบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ วันนี้อยู่กันที่โลมาอีกแล้วนะคะอ่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวขอปรับ bet กันก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราก็หมุนกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เกมตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามาเล่นเกมที่สามารถซื้อฟรีสปินได้นะคะโลมาเปิดมานะคะ โอเคนะคะโอเคนะไปกันต่อเลยนะคะ ใครอยากจะลองซื้อฟรีเกมหรือว่าโบนัสเกมอะไรนะคะ ได้หมดเลยนะ หรือว่าอยากจะหมุนเล่นธรรมดานะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ เออ เอาสิ โอ้โห หมุนธรรมดาก็ปังนะทุกคน แล้ว bet เกมถูกมากนะคะ ซื้อฟรีสปินก็ถูก เออ ซื้อฟรีเกมนะคะ ฟรีสปินถูกเหมือนกันนะ เอาว่ะไปค่ะ ใครที่เป็นสายโลมาหรือว่าสายฟรีสปินอยู่แล้วนะ มาลองดูได้เลยนะคะ เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีก combo เฮ้ย ถ้าสี่ combo นี้ได้ฟรีเกมเลยนะ อ่ะ ไม่เข้านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะ เล่นไปซื้อ bet เท่าไหร่ดีล่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ buy bonus นะคะ กันที่ bet สี่ร้อยห้าสิบ บาทกันไปเลยนะคะ รอบนี้ ดูฟันหัวสิงโตนะ คูณสูงสุดนะคะ อยู่ที่ สิบห้า เลย เลือกได้นะคะ นี่เลือกได้เลยนะคะ สามรอบนะ จัดกันไปเลยนะคะ เอายังไงดี กลางละกันนะคะ อ่ะ ฟันไป โอ้โห ฟันไม่โดนเราไม่ได้ก็ไม่เสียรอบด้วยนะ ปังปะล่ะ ไปต่อ โอ้ย หลบเก่งมากว่ะ ไปต่อ โต โต สาม ลุ้นคูณสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า นะคะ สี่สิบบาท ไปต่อนะ อันแรกไปค่ะ เฮ้ย ฟันไปดิ ฟันไปดิ คูณเจ็ดไปจ้า ปังๆค่ะ บอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะ mega win สามร้อยสิบห้าบาท ดูดี เหลืออีกสองรอบนะ อันสุดท้ายไป โล่มาอีกแล้วนะ อืม big win คูณห้านะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะทุกคน ถ้าสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันนะคะ ปัดขวาคลิกลิงก์มา ปัดขวาคลิกลิงก์มาได้เลยนะจ๊ะ กลางต่อนะคะ เอาดาบเดียว ดาบเดียว จริง อยากได้ดาบเดียวนะ ฟันให้มันโดนก็คือ โอ้โห โล่ เฮ้ย คูณห้าอีกแล้ว หกสิบเจ็ดบาทนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะ อ่ะ โอเคนะคะ รอบนี้ก็ บวกกันไปสวยๆนะคะ ใครอยากจะมาเล่นด้วยกันก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์นะคะ เข้ามาได้เลยนะทุกคน สมัครให้ฟรีด้วยนะคะ โอ้โห big win วายเต็มจอไปนะคะ โอ้โห ปังไม่ไหวแม่ โอ้โห เก้าสิบบาทนะคะ โอ้ เป็นไงล่ะ หมุนธรรมดานะคะ คอมโบดีสุด อ่ะ โอเคนะ ใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ อีกคอมโบเดียวนะ ฟรีสปิน ไม่เข้านะ ได้เรื่อยๆมากนะคะ คือแบบเกมเนี้ย คือได้เรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้โห วาย ปี ไปจ้า หัวสิงโตนะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้ว อย่าลืมไปกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ